โอเค นี่คือผักหลังบ้าน ปลูกแล้วจะมีกิน
ครับ
ปลอดภัย ไม่มีสารเคมี
ครับผมมาแล้วครับพี่น้อง วันนี้มาพอกันกับบ่าวฉลามทองเนตรนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้บ่าวฉลามจะพาพี่น้องมาเบิง สวนพ่อเลี่ยมนะครับพี่น้องบ่แม่นว่าสิมีแต่ สวนป่านะครับเพิ่นก็ปลูกอยู่ปลูกกินคือกันนะครับของกินสารพัดสารแนวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปหาพ่อเลี่ยมนะครับ เพิ่นจะพาเขามาเบิงสวนนะครับบ่มีโอกาสได้เห็นง่ายๆนะครับพี่น้องครับเป็นสวนหลังบ้านนะครับพี่น้องครับ มีทุกอย่างนะครับสมุนไพรแล้วก็เป็นพวก พืชผักที่เราต้องกิน3ขาบ3มื้อนะครับพี่น้องอยู่ในนี้เบิดนะครับบ่ต้องซื้อบ่ต้องเสียเงินจักบาทเลยครับพี่น้องครับ
อ๋อ นี่แหละ ของกินซูมือจังซี่แหละ
ก็คือปลูกกินเองหมดทุกอย่าง
ปลูกกินออกแบบทุกอย่าง นี่บักพริกบักเขือ นี่กะเพราโหระพาจีหร่าสะระแหน่เครื่องลาบเครื่องก้อยเครื่องต้มยำเครื่องลาบเครื่องแกง มีหมดเลยลูกอยู่นี่สวนครัวเนี่ย นั่นป่ะ
ครับ
โซนนั้นก็จะเป็น บักฮง กล้วยนี่อันนี้ก็จะมีกล้วยไม่ได้เริ่มหลังของลงกล้วย นะครับ แต่ก่อนที่ หลังบ้านพอจะเป็นป่าแต่ก่อนไปเฮ็ดผักสวนครัวอยู่พุ่นอยู่หม่องที่เขานั่งคุยกัน วันนี้ก็เลยย้ายแปลงผักสวนครัวมานี่เพื่อสะดวก แม่ หาเที่ยวสารถีไปอยู่แม่เราก็จะไปลำบาก หาพ่อไปอยู่
ครับ
อยู่นี่ก็สบายแล้วก็ อยากกิน5 บาทก็มาเก็บ5 บาทอยากกิน3 บาทก็เก็บ3 บาท หายบ่เจ้า ที่พอว่า1ปลอดภัย2ฟรี3บ่อาบยาพิษ
ครับ
สด เนี่ยดูบักเขือที่นะ
อืม
มาดูดิ นะ เนี่ย ดูกัญชาที่ลูกเห็นไหม
โอ้คือต้น
ดิ
ใหญ่เลยครับ
นบ้านสวนอันซ่อนนี่
เป็นพื้นที่หลายปานใดครับอยู่นี่ครับพ่อ
ที่ร่วมทั้งปลูกบ้านทั้งโล่งรถร่วมเบ็ดเสร็จไร่หนึ่งลูก
ไร่หนึ่ง
ที่ไร่หนึ่ง
อ๋อเฮาก็ปลูกบ้านก็ปลูกอยู่ปลูกกิน
เนี่ย อยู่ปลูกโอ้ยคนไร่เดียวกับพ่อแล้วลูก อันนี้ก็เป็นพวกสมุนไพรเนี่ย บำรุงปอดหลอดลม
อืมเฮากินสดจังซี่เลยบ่ครับ
สมัยพอเอาไปชงชาใส่น้ำร้อนกิน
ครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็น กล้วย ฝ่าทะลายโจรเห็นลูกเนี่ย
อ๋อมีสมุนไพรนำ
มันก็ขึ้นอยู่นี่ เนี่ยพวกฝ่าทะลายโจร
ครับ
ถึงมันได้เวลาพอก็ตัด
ครับ
ออกไปอบเนี่ยเครื่องอบพอเนาะ
อ๋อครับ
แล้วก็บดใส่แคปซูล
ครับผม
ไว้แต่ใส่
หลายคนก็เห็นแต่พอบอกแต่เรื่องปลาเนาะครับเนาะบ่เห็นมุมนี้
โอ้ยมุมนี้ อันนี้ต้องกินทุกวันวันละ3 มื้อ
โอ้เต็มอัดแน่นเลยครับ
นั่นเลยแน่น
มีทุกอย่างเลย
<laughs>
กัญชาปลูกได้โดนปานใดแล้วครับ
เนี่ยเดือนที่3ลูก
อืม
นี่เขา เมื่อเดือนนี้ก็ครบ2 เดือนเดือนหน้าก็เขาเดือนที่3
ครับ โอ้ สวยงามแฮง <chuckles>
เดินเข้ามาสวนผักพอต้องระวังนี่
ครับ
ที่เตรียมสิเอามาปลูก นี่นะ มันเฮาก็สิมีกินอยู่ตลอดลูก เพราะรุ่นนี้สิหมดแม่นบ่
ครับ
นี่รุ่นนี้หมดนี่รุ่นนี้ก็สิขึ้นมาแล้ว
อืม
รุ่นนี้หมดกับรุ่นนี้จะขึ้นมา เนี่ยบักพี่กันนี่มาเนี่ย บักแฟงบัก ฟักแฟงแตงกวาบักเนี่ย บักนาวอยู่กับอยู่นี่ลูกหน้าหลังบักนาว
ครับ
นี่มีบักนาวมีบัก มะกรูดมะนาวก็ครบแล้วมะกรูดมะนาว
ครับ
มะพร้าว ส้มโอครบแล้วลูก
อ๋อ
ก็ปลูก เฮาบ่ได้ขาดคือเฮาปลูกให้มันมีกินอยู่
ผักนี่บ่ได้ขาดเลยเนาะครับพ่อเนาะ
สู่ยามอ่ะลูก
ครับ
มันก็ปลูกบ่ยากเด้ล่ะ
ครับ ยากแต่บ่ปลูก
ยากแต่บ่ปลูก คนว่าซื้อกินสบายแม่นอยู่อันตอนซื้อกินสบายแม่นบ่ลูก
ครับ
ไอ้ตอนหาเงินมาซื้อกินนี่สิลำบากเด้ <laughs>
ครับ โอ้อันนั้นพริกสีม่วงบ่ครับพ่อ
พริกม่วงลูก
เอ้า
เอาแนวไปเลยนี่
ครับ
เป็นแนวเลยเด่น
โอ้
พริกม่วง
ใบก็ม่วงคือกันบ่ครับ
ม่วงครับ ตอนขึ้นใหม่ๆดอกก็ม่วงลูกสวยเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้
อืม
ใส่กระถาง เนี่ยครับพวกคันบุเฮ็ดให้เบิ่งอ่ะคันพวกบ่มีพื้นที่นี่ปลูกใส่กระถางจังซี่ก็ได้ลูกเนี่ย
ครับ ต้นพริกคือสูงแต่ครับพ่อ
พริกอยู่ในกระถางเด้นี่
ต้น
อันนี้พริกอะไรพ่อพริกเกลือเหรอ
พริกบ่พริกต้นนี่แหละ
โอ้ยคือสูงคักเลยครับ
อ้าวดินบ้านสวนออนซ้อนเนาะ
ครับ ขนาดในกระถางเนาะพ่อเนาะ
นี่กระถาง
มันจักปีแล้วพ่อ
ปีเดียว
ปีเดียว อืม
โอเคนี่คือผักหลังบ้าน ปลูกแล้วจะมีกิน
ครับ
ปลอดภัยไม่มีสารเคมี
แล้วเวลาหมดรุ่นนั้นอย่างเงี้ยพ่อก็ปลูกช่วยกันไว้เลยอะ
นี่ดูตัวอย่างผักเห็นไหมลูกนั่น ไอ้ที่พ่อกินใกล้สิหมดแล้วนี่ รุ่นใหม่กำลังงอกเห็นไหม
ค่ะ
พ่ออันนี้พ่อกินอันนั้นก็หมดพอดีผักกาด ก่อนจะไปดูของกินก็ ผ่านของดูก่อน ของดู <laughs>
ไปประ
ผ่านของดูกันไม่พอแล้วก็
ครับ
มาเจอของแดก
<laughs>
<laughs>
อืมอัน
อันนี้กินสดก็ดีได้ เกลียวเว้ยกินประจำหน้ามาเศร้า
หา
เมื่อละใบสองใบลูกเนี่ยอย่านั่ง
จะนั่งเนี่ยนะคะ
มันเจ็บชะลอความแก่ได้เป็นคลอโรฟิลอย่างดีได้
เขียวสดๆเลยอ่ะ
แต่ว่าเตยได้กิน มันจะอยู่เป็นสาวพันปี กินประจำจะทำให้แก่ช้าตายยาก
อ้าวแล้วมันไม่มีกากเหรอคะ
เราเคี้ยวกินแต่น้ำมัน
อ๋อแต่น้ำ อืม เอาแบบนี้เอาไปปั่นแล้วก็กินเป็นน้ำคลอโรฟิล
มันยากไงเด็ดเคี้ยวกินเลยดีกว่าไหม
อ๋อ
<laughs> ไม่ต้องไปเปลืองพลังงานไฟฟ้า ตื่นยามเช้ามาพ่อกับเด็ดนี่กินเนี่ย เคี้ยวกินสักใบ เดี๋ยวแล้วก็อัญชันสักสองดอกนะ ก่อนเขาไปห้องน้ำมันว่า
อัญชันนี่มันแก้อิหยังครับ มันไป
มันช่วยเรื่องความจำลูก
อ๋อ
ถ้าให้ทำให้ความจำดี เราก็เคี้ยวกลืนในน้ำมัน อันนี้กินหมดเลย แต่ว่าอย่าให้ลูกเมียเขากินมันสิแก่สาตายยาก
ครับ
<laughs> มากินข้าวลูกมา
ครับ
มาเฮ็ดจังสี่ไปลูก
ครับ
กินบ่มากับนอใหม่
ถนอมแม่นบ่ครับ
ถนอมอาหาร แม่ยายตุ๋ยแล้วชำนาญอยู่สองเรื่องเรื่องเป็นหน่อไม้หนึ่งแล้วก็หน่อไม้ดองหน่อไม้ดองสวยนะลูกแม่ยายตุ๋ยแล้วเฮ็ดงาม เนี่ยมาดูหน่อไม้ดองนี่ ยกตัวอย่างให้เห็นจังซี่ลูก จังไผ่เนี่ยเขาปลูกทีเดียวเก็บกินตลอดชาติเลยเด้ตายไปแล้วกลับชาติมาเกิดยังเก็บได้กินอีกได้หันลืมเห็นบ่
ครับ
มีป่าก็จะมีหน่อไม้ยามนี้ก็หน่อไม้ลูก กินบ่หมดก็เอามาแปรรูป เฮ็ดหน่อไม้ส้มแน่เฮ็ด ไว้ในถุงแน่ไว้แต่แกงเปิดยามแลง ส่วนเผาถ่านนี่ก็ได้น้ำส้มควันไม้
ครับ
เห็นบ่
แบบนี้ขายขวดจักบาทค่ะพ่อ
ขวดละ50มันเป็น 100% เวลาไปใช้กะ1ต่อ 1 ต่อ 1 ลิตรต่อ200 ลิตร ไปผสมน้ำลิตรหนึ่งไปผสมน้ำ200 ลิตร โอเคกินข้าวบัดเนี้ย
ครับ